สถานการณ์ความสัมพันธ์คุณและเขา ที่ในเวลานี้คุณสัมผัสได้ว่าเขาคุยกับคุณน้อยลง ท่าทีเขาเปลี่ยนไป ไม่เหมือนเดิมกับคุณ เกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์นี้และเขายังอยากที่จะมีคุณอยู่หรือไม่ถ้าเรื่องราวนี้ตรงกับคุณเรามาฟังคำทำนายจากไพ่กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะคำทำนายอาจจะมีตรงและไม่ตรงนะสิ่งใดดีรับไว้สิ่งใดไม่ดีให้ปล่อยผ่านนะคะเพราะว่าไม่ใช่ดวงของคุณค่ะ สถานการณ์ความสัมพันธ์คุณและเขาในเวลานี้เป็นเช่นไรบ้าง ได้ไพ่สามเหรียญ ได้ไพ่เดอะสตาร์ ได้ไพ่สองไม้ ได้ไพ่สี่ไม้ และได้ไพ่หนึ่งเหรียญ ดูเหมือนว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์คุณและเขาในเวลานี้ อะไรที่ทำให้เขาเปลี่ยนไป สิ่งที่ทำให้เขาเปลี่ยนไปในเวลานี้ก็คือเกี่ยวกับในเรื่องของการงานของเขาด้วยภาระหน้าที่การงานของเขาที่มากขึ้น และปัญหาในเรื่องงานก็มีปัญหาตามมาด้วยเช่นกัน จึงทำให้ในเวลานี้เขาเอาเวลาของเขาไปโฟกัสอยู่กับในเรื่องของการงานทุ่มเทให้กับในเรื่องของการงาน เขารู้สึกเหนื่อยล้าในแต่ละวันหลังจากที่เสร็จจากงานแล้วเขาอยากที่จะพักผ่อนเขาอยากที่จะอยู่กับตัวเองใช้เวลาอยู่กับตัวเองสำหรับเขาในเวลานี้แล้วในเรื่องงานและในเรื่องการเงินคือสิ่งที่เขาจะต้องทุ่มเทเวลาเข้าไปทำเข้าไปจัดการเพื่อให้ทุกอย่างออกมาเป็นอย่างดี จึงทำให้เขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้พูดคุยกับคุณเหมือนอย่างเคยทำให้เขาไม่ค่อยมีเวลาให้คุณเหมือนอย่างที่ผ่านมา เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในเวลานี้นะคะ ได้ไพ่6ดาบ ได้ไพ่8ดาบ ได้ไพ่ Two of Cups ได้ไพ่ Emperor และก็ได้ไพ่9ถ้วยความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในเวลานี้นะคะเขายังคงมีความรู้สึกที่ดีๆให้กับคุณเขายังมีความรู้สึกที่ยังรักและยังมั่นคงต่อคุณอยู่ เขายังมีความรู้สึกที่มีความสุขทุกครั้งที่ได้คิดได้นึกถึงคุณและมีความสุขที่ได้มีคุณเข้ามาในชีวิตเขาเพียงแค่ว่าในเวลานี้นะคะเขาอาจจะต้องใช้เวลาส่วนใหญ่ของเขาเพื่อจัดการปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของงานนะคะภาระเรื่องงานความตึงเครียดเรื่องงานที่เขาต้องแบกรับในเวลานี้จึงอาจทำให้สถานการณ์ความสัมพันธ์คุณและเขา อาจจะไม่เหมือนเดิมหรือท่าทีเขาอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมกับคุณนะคะแต่ความรู้สึกเขายังมั่นคงต่อคุณอยู่เสมอค่ะ การที่เขานิ่งเงียบหรือท่าทีที่เขาเปลี่ยนไปตรงนี้เขาไม่ได้มีคนใหม่เข้ามานะคะเขาไม่ได้มีความรักครั้งใหม่หรือไม่ได้ไปมีใครนะเขาอยู่กับงานอย่างเดียวเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เขายังอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตเขาต่อไปหรือไม่ ไพ่ คิงเหรียญ ไพ่เจ็ดถ้วย ไพ่เก้าดาบ ไพ่คิงดาบ และไพ่สองเหรียญแน่นอนค่ะเขายังอยากมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้ยังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตเขาต่อไปแต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาเหนื่อยมากเหนื่อยมากเครียดมากนะคะปัญหารุมเร้าเขาค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียว นะแล้วก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ เขาอาจจะใจร้อนหรืออาจจะหงุดหงิดได้ค่อนข้างง่ายบางครั้งคุณทักข้อความไปเขาอาจจะไม่อ่านหรือบางทีเขาอ่านแต่เขาอาจจะไม่ว่างที่จะตอบเพราะ ในใจเขาในหัวเขาตอนนี้เขามีแต่เรื่องงานอย่างเดียว นะคะเขาขอโฟกัสเรื่องงานก่อนและ เวลาที่เขาไม่ได้ตอบคุณเนี่ยเขาก็อยากให้คุณรู้ไว้ว่า เขาไม่ได้ไปทำอะไรอย่างอื่นเลยนะคะเขานั่งทำงานของเขานะเขาวุ่นวายอยู่กับการทำงานของเขา ซะส่วนใหญ่นะคะเขายังคงรักคุณอยู่ เขายังคงพยายามที่จะ balance ความสัมพันธ์นี้กับในเรื่องงานให้ไปด้วยกันได้นะแต่ในสถานการณ์ในเวลานี้บางทีเขาอาจจะต้องไป balance เรื่องงานมากกว่าในเรื่องของความสัมพันธ์แต่ในความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเขายังมีคุณอยู่เสมอ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์คุณกับเขานะจะเป็นยังไงต่อไปนับจากวันนี้วันที่คุณได้เห็นคลิปนี้ ได้ไพ่เด็กถ้วย ได้ไพ่หนึ่งถ้วย ได้ไพ่สามถ้วย ได้ไพ่ Tower และได้ไพ่อัศวินดาบถ้าเขาเคลียร์งานเสร็จแล้วเขาจะรีบนะคะสิ่งแรกที่เขาจะทำเลยนะคะหลังจากที่เขาเคลียร์ประเด็นปัญหาเรื่องงานต่างๆเขาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาจะเดินทางมาหาคุณ นะคะเขาจะเดินทางมาหาคุณก่อนที่เขาจะเดินทางมาหาคุณเนี่ย เขาจะส่งข้อความมาบอกคุณก่อนนะคะแล้วเขาจะมีการเดินทางมาหาคุณทันทีนะมาแบบว่าปุบปับฉับพลันด้วยมาแบบว่าคุณก็ไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวด้วยนะคะเพราะฉะนั้น ให้เขาเคลียร์งานของเขาแล้วหลังจากนั้นเขาจะกลับมามอบความสุขให้กับคุณเพราะคุณคือคนที่เขารักนะไม่ว่าเขาจะยุ่งแค่ไหน เขาก็ยังมีคุณแค่หนึ่งเดียวภายในใจเขา และภายในความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วยเช่นกัน คุณยังเป็นความสุขของเขาอยู่เสมอ คุณยังคือคนที่เขารักอยู่เสมอ นะคะ ขอให้คุณได้สมหวังสมปรารถนาในความรักครั้งนี้ เพราะคุณคือคนที่ใช่แล้วสำหรับเขา